เหรียญพุทธศิลป์ไหว้ครู65หลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อเงิน ปีพ.ศ. 2565 จำนวนการสร้าง 634 องค์ องค์นี้หมายเลข 456 เหรียญที่รวบรวมสรรพวิชาหลวงปู่ไว้ในเหรียญเดียว มวลสารเอาเนื้อกายหยาบหลวงปู่หนึ่งเดียวในรุ่นนี้เท่านั้น ที่ไม่เคยจัดสร้างมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ ทั้งเลือด เล็บ ขน ฟัน หนัง เกศา ผงกรรมฐานหลวงปู่ติดอยู่ทุกองค์ เน้นเกศาแท้ๆของหลวงปู่ติดไว้ด้านหลังเหรียญ สุดยอดมวลสารงดงาม พุทธศาสตร์และพุทธศิลป์ รวบรวมวิชาบรมครู ไว้ในรุ่นไหว้ครู65นะครับ ด้านหน้าก็จะปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็ จะมีเกศาเลือดเล็บขนฟันหนังหลวงปู่นะครับ ก็จะมีโค้ดงองูเป็นแบบยิงเลเซอร์นะครับ แล้วจะมีโค้ดสอรอกำกับบริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะมีหมายเลข 456 กำกับบริเวณนี้นะครับ องค์นี้สภาพสวยคมจมูกโด่งผิวเดิม มาพร้อมกล่องเดิมๆเลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ หมายเลขเรียง 456 เอาว่าใครชอบพระสวยเบอร์สวย องค์นี้ตอบโจทย์ได้เลยครับ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 8,500 บาทเท่านั้นนะครับ มีองค์เดียวนะครับ